กูหอมมันไว้นี่หอมมันก็สุกกว่าตรงนี้ แล้วมันไม่ไผมาพอ กูเมย2-3 วัน ให้ก็เติมมาพอ ว่าอันอย่างก็เป็น บ้านลายปกติเข้าสลากวันนี้เอิมผูก ท่านี่ก็ไปขายบ้านลาย ขายดีบันไดเนี่ย สุกก็สุก ติ๋มสุกกำสุก มาขำไปหน่อย กูเมยกันนะหาย สุกมันหนักก่อน หุงกระพุด มา สุกของไข่ มากินได้ห่อหันหนักมันอันนี้ มันอะไรอย่างก็มันอัน มันได้ห่ออีกมันหนักล่ำหน่วยเนี่ย เอาปุ๋ยอันนั้นนะใส่โมหัวหน่วยแต่หน่วยว่าดู ที่หน่วยมันรุ่นนี่ก็มี เขาดู ที่ก็มาห่อเนี่ย เขาดูกิ่งหักบ่ได้ เขาดู กินได้ห่อ แต่เนื้อ กินได้ห่อกันนักเลยนักกว่า กิ่งหักก็ได้ เห็น เอาดู มันแสบเลยว่ะ ดูให้กูไม่ห่อ ถูกอันมาเด็ดขายมา มันเห็นเด็ดมาขำเจาะ ถูกก่อน ดู นี่ก็กิ่งหักดู มันหน่วยนักล่ำ เอาปุ๋ยอันนั้นใส่ ปุ๋ยที่มึงซื้อน่ะดูพอกันนี่ดู พอตั้งบนนี่มึงพอ ตั้งบนเนี่ย กูไม่ได้ห่อกลุ่มเติงอีก เติง ดูของมึงพอกินนี่ดู ดูยายแถวทึบ ดู ปลูกมาเก็บนะ ขำจะ พอเก้าปุ่น กินก้อมหมดแล้วเนาะ ว่าอันบอลอย่างตืออันไปหาปูหาป๋าแล้วพอหญ้ายาวดู เวลาสุจะเอามันตันนะ กูว่าอยากอะ ทอมจะว่าจะได้วันนี้จะมาเห็นมันกล้าหาป่านะกูใจขึ้นหมดเลย ตีนเป็นหอมมีกระตุ่ม หาปลากระกุ้มกินเขาด้วยน่ะ พอเก้านั่นดูมันไปหน่วยงาดู รูหลุบหมดนะ เนี่ย โอ้ มันได้หน่วยบอดไม่ได้กิ่งหัก มันนี่มันหน่วยบอดดกอ่ะ อุกดู มันเลยมาตัดเนี่ย โอ้ยจอมนั่นมาพออันไปขายบ้านลายสักหน่อย บ้านลายไปเกี่ยวข้าวสลาก ปะมันขำกูจะเนี่ย